ไปกัมพูชาด้วย ก็บริเวณวัดก็ก็กว้างใหญ่มากก็มีสถานที่ สำคัญหลายๆที่นะครับนอกจาก รอยพระพุทธบาทที่ เข้าไปกราบไหว้เมื่อกี้แล้วก็เดินเวียนเทียนนะครับก็ เดินเลาะๆมาทางด้านหลังนะครับก็จะเจอ ตรงหลังวิหาร หลังวิหารจตุรมุขนะครับก็จะเจอ รอยก้นบาทนะครับแล้วก็พอเดินมาหน่อยก็จะเป็น ตรงนี้ครับก็จะเป็นเป็นถ้ำฤาษีอยู่ข้างล่างนะครับที่ลงไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรอย ก่อนถึงรอยตากผ้าก็จะมีรอย รอยพระบาท ของพระอรหันต์นะครับเนี่ยครับ รอยเท้าพระอรหันต์นะครับ เล็กนิดเดียวครับอยู่บนแผ่นหินนะครับ สมัยก่อนก็คงจะ เป็นลานหินเนาะตรงนี้เนาะเป็นลานหินทั้งนั้นเลย ลานหิน อันนี้ก็เป็น วิหารวิหารหลังใหญ่ นะครับแต่เขาปิดนะ คงกันนกอะไรไว้ วิหารเอ่อสำหรับ สำหรับประวัติวัดแห่งนี้นะครับก็ ย้อนไปถึงสมัยพุทธกาลอย่างที่ อ่านเมื่อสักครู่นะครับก็พอมาล่วงมาจนถึง สมัยพระนางจามเทวีนะครับก็มีการสร้าง มณฑปนะครับครอบรอยพุทธบาทนะครับ ที่ถ่ายให้ชมเมื่อกี้ครับ เป็นมณฑป เล็กๆนะครับคาบ ครอบรอยพุทธบาทเสร็จแล้วก็ เมื่อปี หนึ่งพันสองร้อย นะครับคร่าวๆนะครับสมัยพระนางจามเทวี แล้วพอลุมาจนถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ครูบาเจ้าศรีวิชัยก็ได้มาทำการบูรณะ แล้วก็สร้างวิหารจตุรมุขครอบ มณฑปอีกทีนึงนะครับ อ่า อ๋อ ก็จะปรากฏรอยเท้าพระอรหันต์เรื่อยๆนะครับ มีเยอะครับ บนแผ่นหิน
อันนี้เขาให้ทำอะไรเหรอ ให้รูปเหรอ
<laughs> ไม่รูปหรอก อันนี้ก็บริเวณ วัด ข้างในเป็น รูปเหมือนครูบา ครูบาอะไรนะเมื่อกี้
พระครูบาพรหมมา
ครูบาพรหมานะครับ นี่ก็เป็นกอง เอาไว้ตีย่ำนะครับ วันโกน วัดแห่งนี้เป็น พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญนะครับก็ เมื่อกี้ใน วิหารจตุรมุขนะครับตรงหน้าพระพุทธบาท ก็จะ มีพระปรมาภิไธยของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ประดิษฐานไว้นะครับก็คง ได้เสด็จมาที่นี่นะครับ ครับก็ วัดพระพุทธบาทตากผ้าแห่งนี้ก็อยู่ที่อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนี่เองนะครับ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองสิบกว่ากิโลครับ สิบกว่ากิโลก็มี สถานที่ กว้างนะครับแล้วก็ แล้วก็มี ของดีๆให้กราบไหว้เยอะนะครับมีรอยพุทธบาทรอยเท้าพระอรหันต์นะครับรอยตากจีวรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ประทับอยู่บนแผ่นหินนะครับทุกอย่างประทับอยู่บนแผ่นหินนะมีถ้ำฤาษีนะครับไม่น่าเชื่อ แล้วก็มี รูป หล่อครูบา พมานะครับ ซึ่งเป็นพระ เอ่อเป็นอดีตเจ้าวาดที่นี่นะครับพอ วันนี้ก็ ชื่นใจนะครับพาเพื่อนๆมาไหว้ ก็ ตอนแรกว่าจะไปลำปางแต่ เอ๊ะมาลำพูนก็ได้ใกล้ดีของดีอยู่ที่นี่เคยได้ยินชื่อมานานแล้วครับเคยได้ยินชื่อมานานละ วันนี้ได้มาสมใจแล้วก็เพื่อนๆก็ ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ ได้ไหว้พระพุทธบาทร่วมกันนะครับได้บูชานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ